เรื่องเล่าพระแท้ ใครว่าพญานาคไม่มีจริง ถ้าเป็นคำบอกเล่าของหลวงปู่หมุนล่ะ พวกท่านจะเชื่อไหมครับ ผมรู้จักลูกศิษย์หลวงปู่หมุนคนหนึ่งครับ ไม่ขอเอ่ยนามนะครับ เขาเป็นคนที่รักและศรัทธาหลวงปู่มากๆ เป็นคนที่ถวายเงินสร้างเขื่อนและหลายๆอย่างของทางวัดซับลำไยนะครับ เขาว่ามีครั้งหนึ่ง คุยกับหลวงปู่ หลวงปู่ท่านบอกกับตัวเขาเองว่าพญานาคน่ะมีจริงนะ แล้วท่านก็เล่าว่า ตอนท่านธุดงค์ในป่า มีครั้งหนึ่งเดินบิณฑบาตตอนเช้าครับ มีเหล่าพวกนางฟ้ากับเทวดา มาใส่บาตรให้ท่านด้วยครับ ท่านบอกกับเขาว่า นางฟ้ากับเทวดาที่เห็นน่ะ เหมือนคนธรรมดาแบบเราเนี่ย แต่ว่าของที่ใส่ข้าวที่ใส่บาตรจะหอมมาก ที่ท่านบอกว่าเป็นเทวดาน่ะ ท่านรู้ของท่านครับ ว่าใช่ เพราะแถบนั้นไม่มีบ้านเรือนเลยครับ เป็นป่าที่ลึกมากๆ คนธรรมดาไม่มีทางอยู่ที่นั่นได้แน่ๆครับ เขาเล่าว่า หลังจากที่ฉันข้าวไปไม่กี่คำก็เริ่มจะอิ่ม เพราะว่าข้าวที่ท่านฉันนั้นเป็นข้าวทิพย์ครับ ไม่กี่คำก็อิ่มแล้ว ท่านเลยคิดว่าเอาข้าวที่มีในบาตรให้ทานสัตว์ ก็คือปลาในหนองน้ำที่ท่านนั่งฉันอยู่ไกลๆ จากคำบอกเล่าของเขาบอกว่าหลวงปู่ท่านเทข้าวจากบาตรสักพักหนึ่ง น้ำที่นิ่งๆ ก็กลับเกิดสิ่งแปลกขึ้น คือน้ำมันจะวนเหมือนกับน้ำวนนะครับ แล้วท่านก็เห็นในน้ำว่ามีสัตว์ชนิดหนึ่ง คล้ายงูขนาดใหญ่ มีเกล็ดทั้งตัว สีเป็นเขียวมรกต หัวเป็นหงอนครับ ที่ทำให้น้ำวนอยู่ตรงนี้ครับ ท่านเห็นท่านก็รู้ได้ว่านั่นคือพญานาคนั่นเองครับ จากคำบอกเล่าของศิษย์คนนี้ หลวงปู่ได้เล่าให้เขาฟังครับ พอจะเชื่อได้ไหมล่ะครับว่ามีจริงไหม ส่วนตัวผมละเชื่อแน่ๆ ก็มาจากคำบอกเล่าของหลวงปู่หมุนวัดบ้านจานนั่นเองครับ ไม่มีสิ่งใดที่จะไม่เชื่อแน่ๆ ถ้าเกิดจากคำบอกเล่าของท่านครับ เอาไว้ว่างๆ จะขอเล่าประสบการณ์ใหม่ๆ จากศิษย์หลวงปู่ท่านอื่นที่เป็นคนรู้จักผมอีกนะครับ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะเปล่าๆครับผม